โอ้ มาแล้วมาแล้ว ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
แข่งพยาบาลหรือประดับ
จานเปล่ามาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วยัง
พ่อไปใส่ยา
แล้วยัง
เดี๋ยวไปหน่อยแล้วจาน
วันนี้นะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับมากินข้าวกับคุณแม่ครับ ดูว่าเมนูวันนี้มีเมนูอะไร
แต่ว่าคันกินร้อนไรมันลวกลูกนี่อยู่
นะครับ ที่จะได้ร่วมรับประทานอาหารแลงกับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีคร
ออกังานสวัสดีค่ะพี่น้อง
บ ส่งผมไหม
ไปเปลี่ยนหลังคาหัวมาพี่น้องนอนตื่นขึ้นประมาณ4 โมงแลงแม่งนอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่ล่ะ บ่เคยนอนหลับทับสิทธิ์คักปานนี้ยามเว้นบ่เคยนอนหลับยามเว้นจักเที่ยมีมื้อนี้ล่ะพี่น้องเกิดมาเป็นคน
โอ้ แสดงว่ามีความสุขคันได้นอน
อันนอนแล้วบัดนี้จังหมอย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 ลงไปบัดนี้ตาก็บ่มื่น
ครับ
พอหูเมียขึ้นมาแม่ง4 โมงแลงแล้วว่านี่ไปสระผมก็น่ามาก็เลยไปนะไปเปลี่ยนหลังคาหัวแล้วก็หัวตามาเดี๋ยวนี้พี่น้องคะหลังจากรับประทานอาหารตอนนี้มากินน้ำกันเด้อแกงผู้ใหญ่บ้านแล้วตำบักหุ่งเฮิมใส่ปลาแดกตอนพะนะ
ครับ นี่เมนูเด็ด
ใส่ปลาแดกตอนแล้วก็ทอดปลาทูแล้วก็ แกงเห็ดหลักโงกพะนะ
โงกโงก
มาพี่น้องมา ไล่แล้วบอกได้แข่งผู้ใหญ่บ้านเถอะ ต้องย้ายช่องรัก
โอ้ไลฟ์สดบ่โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องไข่มุกไล่สดแล้ว
<laughs> นี่มาเบิ่งเมนู
อันแกงเห็ดละโงกพะนะสดน้ำโกโก้มาเด้อ
โอ้คือสิเข้ากันครับจังนะ
แต่แซ่บอยู่ ป๊าดบ่ได้กินแกงเห็ดละโงก
ทอดปลาทู
ตำบักหุ่ง
แกงเห็ดละโงก
เอาจานมาแบ่งตำบักหุ่งเด้อบาด
ตำบักฮุ่งสายจวด
อาหารปลาว่าสิไปกิน
พร้อมกับปลาแดกตอนผู้ซอยโซน่า
ว่าสิกินอยู่โกสุมก็เลยบ่กินแล้วคือพ่อแกงเห็ดละโงกเนาะกับตำบักหุ่งเนาะ
โอ้เด็ดเด็ด เด็ดแน่นอน
วัดดีบอกกับเพิ่นแม่
มาเด้อครับเด้อรอบแรงสุขุสุคนครับ
เอาโทรศัพท์มาอ่านคล่ำเมน
เอาหัวแดงๆนี่หางเคียงไหมบ่เฮ้ยนางเอกไหม
ว่ามันหางเคียงไหมนางเอกไหม
โอ้
น้องไข่มุกไข่หมา
โอ้หลานสาวตัวนี้ น้องไข่มุกโอ้ลูกสาวอินจิเนียร์กาด
ก็คือรถเมล์รถหมาหั่นละ
สวัสดีจ้าลูก
ไข่มุกไข่หมารถเมล์รถหมา
เอาดีแล้วมาซอยคุณป้า
เพิ่น
นะครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือมาทำคือนางเรียนจบแล้ว
จบแล้วบ่
ทีนี้ก็นางบอกว่านาง คือไม่มีงานทำยังไม่มีงานทำก็เลยป้าเลยเรียกมาให้มาทำ
โอ้ยดีดีดี
YouTube ช่วย
มาอยู่กับย่านี่แหละดีกับป้าดีแล้ว
มาทำ YouTube แล้วก็ต่อไปคันสิร้องสิลั่นจังวากันสิไปเพชรลำเพิ่นหรือสิไปสาวน้อยก็จังวากัน
<laughs> โอ้ยเอาเบิดเอาเบิด
แล้วแต่สถานการณ์บ้านเมืองมันสิเป็นยังไง
เอาว่าแต่อย่าอ้วนนะห้ามอ้วน <laughs> นี่
แต่ว่านางก็ ให้สิให้ลดหุ้นอยู่จากนี้ไปจะให้ลดหุ้นเลย ไม่
หน่วยการได้แล้วหน้าตาได้แล้ว
FC เขาก็บอกว่าให้นางเป็นหมอลำเลยนางหน้าตาดี แล้วนางก็ฟ้อนสวยด้วยนะให้ฟ้อนให้ดูแล้ว
นี่ เขามีศิลปะ
นางรำสวยด้วย
เขามีสายเลือดแล้ว
แต่อยู่โรงเรียนนางก็ได้รำได้ร้องอยู่
นั่นแหละน้องไข่มุก
ร้องนี่ก็เสียงกะถือว่าพระท่านได้100%ดอก
อันนี้น้องไข่ยัง
อันนั้นน้อง
ไข่ห่าน
โอ้ ฟังเอาพี่น้องน้องไข่หัน ไปบริการ
แต่ว่าตอนนี้ให้ฤดูกาลนาก่อนตอนนี้ให้มาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน
มาเด้อพี่น้องครับ
พอดีกับอันนี้มันสิเย็นก่อน
เอากินเลยชิมเลย
โอ้ยมันกินบ่ได้ง่ายๆนี่มันห่อนเลย
ให้คุณแม่ลุยก่อน
ลวกลิ้นลูกลิงนี่
มันเริ่มอากาศดีแล้วแม่เอาลองเลยกินก้อนแล้วเนาะ
โอ๊ย
ไม่ต้องรอครับคุณแม่หิวข้าว
อันนี้คือแกงเห็ดละโงกใส่ผักตริ้วนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อซิมกันนะ
เมนู สำหรับคุณแม่วันนี้ครับ
แกงเห็ด
โอ
อร่อยอร่อย
้ นี่
สุดยอดเลย
ซิมใส่นี่นะครับนี่
ฝีมือฝีมือฝีมือ
ซิมให้แน่ซิมให้แน่
ฝีมือจริงๆ
นี่ อันนี้สิแม่นสายจม
สมมาสิอยากมากินเขาเมีย
อันนี้สายจวด
อันนี้ใส่จวดเลย
<laughs> โอ้ปาด
อร่อย
โอ
นัวเป็นนัว้
นี่ มันจะเป็นความเข้มข้นแบบธรรมชาติ บ่ได้กินฝีมือ
อันนี้ให้มันแซ่บเนี่ย
นั่น
ตำใส่บักแข้งกับแซ่บ
กำลังสิว่าอยู่มันต้องมีบักเอิกหรือบักแข้งไหมหรือปูดองนิดนึงอ่ะแบบทำเอง
บักแข้งนี่มันสิออกขมหวานไหม
หอมเลย โอ
มันสิเทศให้ตำบักหุ่งนี่มีรสชาติเพิ่มขึ้น
้ ครับ
เคยกินแล้วเคยเห็นแล้ว
โอ้
ถ้าตำแบบรสชาตินี้นะ กินกับข้าวอร่อยนะ
นี่เดี๋ยวขยับเข้ามาทางคุณแม่ก่อนครับ
เอาหนึ่งไม่ได้หรอ
นี่เบิ่งเนี่ย
เมนู
เอาช้อนมาตักก่อนตัก
มันสุกบ่ล่ะเขา
จากสุกมาสุก
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ
มาพี่น้องมาแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกรกโกรก
โอ้หากินยากอยู่เด้เมนูแบบบ้านๆคือแนวหากินยากนึง
ไว้ลองเมืองไทย
เห็ด
คอยกับได้กิน
กับพ่อมีหลายอยู่เด้นานี่นะ
คอยได้กินเที่ยสองเที่ย
แต่ว่าแนวกินยากที่สุดก็คือนี่ส้มตำผู้ใหญ่บ้านครับบ่ได้กินง่ายๆเด้คันบ่มาใส่คันบ่มาหา
เดี๋ยวนี้น่าจะมากินอยู่อยากกินเห็ด
โอ้
มา
นี่
ย่าต้องซีมก่อนนะ
เป็นตาแซ่บอีหลี นั่น
แต่ไม่มีผักใช่ไหม
โอ้ เป็นผักกรอบเนาะกินกับแบบ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ไข่มัน โอ้
อืม
มาแล้ว นี่แหละ
ไม่ดีนะ
กำลังสิบอกอยู่ว่านี่บอกอ่ะแม่พ่อเราจงไว้ว่าจงไว้ให้ยา
อืม
เพราะว่าเอามาน้ำจานร้อยซื้อ 2-3 พันหมด
แซ่บ
หากินยากพอเห็ดมันแซ่บเห็ดปลานี่แซ่บอีนี่มันเหนียวไหมแกงแล้วมันเหนียว
อันนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ฮ้อนเทิงเขาพี่ดอก
ไม่ชัด
เทิงแกงเห็ดละโงกกะฮ้อนข้าวกะฮ้อน
โทรศัพท์เครื่องนี้เชื่อม Wi-Fi ที่นี่ได้ไหมเน็ตมันไม่ดี
ไม่ฝ้ายได้อะ
มีรหัสด้วยเหรอ
รหัสกะอีหยังวะ 0991931989
อันไหนอันนี้อันไหน
แล้วครับพี่น้องอ่ะ นำกันเด้อบัดนี้อ่ะ
ได้ไหม
ภาพชัดหรือยังคะทุกคนคะ
ถามเพิ่นว่าชัดบ่ชัดบ่จ้า
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
บ่น้ำเพิ่นมวน
เลย
เราบ่มวนเพิ่นสิ
เลขา
ล่ามาเนี่ย
เลขา ก็มีเลขา ซอย ดีไว้คุณแม่สุภาพ เอาเลขาอีกคนหนึ่งไปใช้
อยากมาอยู่ นี่น่าไหมแม่ลูก หลานนะ
มาลูกเฮ้ยนี่นะนะ ขายนั่งขายนั่ง
อืม
สวัสดีค่ะ นู่นนู่นนู่นดูกล้องสวัสดีค่ะไลฟ์สดนี่ เฮ้ยบ่พอด่วนเลย นะนี่
เป็นสาวแล้วลูกเป็นสาวแล้ว
อุ้ยโทรศัพท์ใครอ่ะ
สวัสดีพี่ยัง
พี่ไข่มุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เขาเอามา
อุ้ยแกเห็นน่ากินมากเลย
น่ากินมากเลยพะนะ
ของชอบไหมเอาอีหลาด้วยพอให้
นั่งเลย
หนูเอาร่องหนูเอาเขียเลย
เห็ดอะไรคะย่า
นั่งเลย
แซ่บๆน่ะ
เห็ดลาโง่สดน้ำโกโก้
บักแซ่บเลย
แซ่บหนูชอบจริงๆแต่หน่อยมันสดกินสดกินนะ นางชอบเห็ดมาแต่ไหนแต่ไรเลยจ้ะ
แม่
เอาไปเลย
แซ่บเลยนั่นแหละ
อร่อย
มันเป็นคล้ายๆมัน
ลุงแขกค่ะ
ลุงตู่ไปไหนอ่ะ
ตักใส่ ใส่ไก่ มันเป็นกินได้หมด ลองดู
กินได้หมดเอาเลย
เขามักเฮ็ดแบบบ้านๆแบบว่าเฮ็ด
ช้อนหนู ได้แล้วเอาเลย
นี่เป็นดอก
ไป
นี่กินดอกแบบนี้
ผมอยาก
กินลองเบิ่ง
หิวเข่าอร่อยจริงๆ
ตักเอา คือว่า
ไม่พอช้อนนี้ไม่ต้องจำอ่ะ
บ่แม่นอันนี้ซ้อนจ้าซื้อไม่เกี่ยว
เยอะเยอะ
เอาถ้วยไหมเอาถ้วยไหม
นี่ใหม่
เอาถ้วยไหมเดี๋ยว
นี่ถ้วยใหม่
ใช่ไหมใช่ไหม
เอา
ถ้วยใหม่
กินเองนี่ โอเคอันนี้
นี่
เงินเนาะ
อาจารย์ค่ะ
ต้องดู
ไม่ได้ปลอดภัย
คิดตรง จะได้ปลอดภัยมันเอาถ้วย โอ้
อร่อยแซ่บอีหลี
หนูไม่ชอบส้มตำแต่หนูชอบกินแกงเห็ด
ต้องดูเด้อ
แม่เมื่อกินตัวกินไข่ เกลียดมาไหลกินน้ำแกง
เอาลองดู
เอาน้ำหาผักมา
กินบ้าง
มา
เป็นไงโอ้รสชาติ
เดี๋ยวอุ่นเขาอีก
เป็นไง
เอาไปใส่เล็กซ่าเล็กเตอร์
โอเคปะ ยกโป้ให้ดูขันว่าแซ่บ
แม่ไม่ใช่กินอยู่ที่บ้านเด็กเลยเนาะ
เป็นไงแซ่บปะ
รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่คุณเคย ใครทำ เฮ้ยโดยโทนเดียวกันเลย
อืม จำได้ตอน5 ขวบ
โอ้โห จำได้ตอน5 ขวบนะมึงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเข้าบ้านเดี๋ยวย่าจะไปทำข้าวปุ้นให้กินอร่อยอร่อย้
โอ เมนมีหน้าได้มากินของน้ำคุณยายเป็นไง
เข้าบ้านก่อน
น่ะ อร่อย
กินกับอัญชันเนี่ยนะ
ครับ
ยอด
มา
หนูไม่เคยกินดอกอัญชัน
เดี๋ยวก่อน โอ้แซ่บเอาลองดู
เอาจานแบ่งตำมะเขือ เอาจานแบ่งตำมะเขือเทศ
ไม่ได้ดูโทรศัพท์
กินแล้วสิไปก้อนว่าสิไปงาน
เอา
สิไปท่าน
ก็จะไปทุกกันตัว
เขาจะถ่าย ไม่เป็นไรจะไปก่อน
นานี่ก็มาแล้ว
อ๋อ
อร่อยไหมล่ะ
มาก
ป้ากินแกงเห็ด
จับมึง
เอาข้าวมาลูก ข้าว
ตรงตลาดว่าไง
พี่สุดดูอร่อยกว่า
อืม
นางชอบมาแต่น้อยเนาะ
แซ่บอยู่ เขาหมัก
กินหมดเป็นถ้วยก็กิน
เขาหมัก
วันนี้พอดีเมื่อวันศุกร์เขาเลยไม่กินข้าวน้ำยานะคะพอดีเลย พอดีกับคุณย่าหยุด
เดี๋ยววันเข้าบ้านเดี๋ยวจะทำขนมจีนให้กินอร่อย น้ำยาปลาย่างใส่ตีนไก่
แหงจมอยู่โอ้ยหนูไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนกิน กับย่าว่าซั่น
แม่
อร่อยอยู่แต่ว่าอร่อยสู้ย่าไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่แม่นก้มนั่งเราเนี่ย
<laughs> มันจับ
ไข่มุกมาไหม
ที่มันเป็นก่อน
มากินเลย
ไข่มันเขาเรียกว่าไข่มัน
นะคะพี่น้องอีการ
ไล่สดเด้อบางดีเด้อคำใหญ่บ่ได้เด้ FC ต้องบังพุ่มยังไง
พี่น้อง
เอาถ้วยไปใกล้
จะแล้วค่ะเรียบร้อยพอกันที่
เอา
ๆไม่ห้ามมียั่วอะไร เอาไปตรงใกล้มันจะ มาเดี๋ยวกำลัง มาแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วเอาพี่น้องครับโอ้เด็ดเด็ด ว้าย นะครับเมนูเด็ด
นี่หนูกินนี่คือเห็ดละโงกใช่ไหม
เห็ดละโงก
กินแกงเห็ดกับย่าเหรอลูก
มาแล้ว
ใส่คนยากบ่
แต่บอกว่าหนูกินเห็ดละโงกไม่เป็น
ต้องยากก็ไล่เหมือนกัน
มามามา
สวนกันไปเลย
แต่บอกว่าหนูกินเห็ดละโงกไม่เป็น
โอ้ยเห็ดละโงกนี่แหละเห็ดแซ่บลูกเห็ดแซ่บที่สุดอะไรนี่หากินยาก
เออ ไว้เห็นเราหกสำเร็จสักหนึ่งไม่ได้กินเด้อจะบอกให้
ลูกซื้อน้ำจีร้อย10 โล
นี่
เออ
นางแช่ฟิตไว้ก็เลยว่าย่า
สำเร็จสักหนึ่งไม่
ก็เลยว่าเก็บไว้
ประเด็ก
ได้กิน
มาแกง
ตอนน้ำ
นะจ๊ะ
ให้ย่ากินเวลาเข้าบ้าน
เอาถือว่ามื้อนี้มากินข้าวน้ำคุณแม่ครับ แซ่บๆเด้อ
คนเบิ่ง 1,100คนได้เลย
แซ่บๆครับโอ
แซ่บๆยั่วๆนัวๆนะจ๊ะมา
้พี่น้องตอนนี้1,100หาเบิ่งยากเนี่ยโอ
มาเด้อพี่น้องแกงเห็ดละโงกสดน้ำโคกโคก
้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เบิ่งนี่นะ
มาแล้วเลยย่าน่ารักทุกคน
มาเลยลูกมา น้องนั่งทางไหนลูกนั่งทางน้องนี่ก็ได้มา
น้องโอ้สวัสดีพี่น้อง
เอาพี่น้องครับบัดนี้มีหน้าที่กิน พอดีละซ้ำนี่ทางคุณจ้องคุณไล่สดครับ
มาพี่น้อง ฮ้อนๆแซ่บๆ
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุมทุกคนนะครับที่ชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาแรกแต่ว่าขึ้นแป๊บเดียว 1,100 คนไหม
จวดๆเลย
เพราะย่าดัง
นี
โอ้ย่า
่
เพราะอะไรนะย่า
ก็อย่าดัง